การฟังธรรมในความสงบนั้น คือทำจิตให้เป็นหนึ่ง หูเรารับฟัง สัมผัสถูกต้อง แล้วก็ปล่อยไปเรื่อยๆ ทำจิตให้สงบ การฟังธรรมนี้ก็เป็นประโยชน์มากส่วนหนึ่งเกี่ยวแก่การปฏิบัติธรรมะ ดังนั้นการฟังธรรมะท่านจึงให้ตั้งกายตั้งใจ ให้มั่นคงเป็นสมาธิ ในครั้งพุทธกาลนั้นฟังธรรม ให้เป็นสมาธิเพื่อรู้ธรรมะ บางท่านสาวกบางองค์ ได้ตรัสรู้ธรรมะในอาสนะที่นั่งนั้นก็มีอยู่มาก สถานที่ข้างนอก สงบแล้วยังสถานที่ข้างในคือจิตใจของเราเท่านั้น ทำไมจึงได้มารวมทำความสงบอยู่ที่นี่ เพราะจิตใจของเรายังไม่รู้สิ่งที่ควรรู้ให้มีความสงบ จึงมาหาทำความสงบต่อ คือยังไม่รู้ตามความเป็นจริงว่าอะไรมันเป็นอะไร อะไรมันผิด อะไรมันถูก อะไรมันทำความทุกข์ให้เรา อะไรมันทำความสงสัยให้เราอยู่ เหตุเราที่จะต้องมาทำความสงบระงับในที่นี้ เพราะว่าจิตใจไม่สบาย จิตใจไม่สงบ จิตใจไม่ระงับ วุ่นวาย สงสัย บางอย่างมันคิดสูงไป บางอย่างมันคิดต่ำไป ไม่ถึงความพอดีของมัน เพราะว่าการปฏิบัติที่สงบนี้ไม่สูงและก็ไม่ต่ำ ถึงความพอดี ฉะนั้นพวกเราอย่าคิดให้มันมาก ต้องทำให้จิตเราสงบซะก่อน ที่มันรู้ไม่ต้องคิด ไอ้ความรู้สึกมันจะเกิดขึ้นมาในที่นี้เอง มันจึงเป็นปัญญา ไอ้คิดนั้นไม่ใช่ปัญญานะ คิดอะไรยิ่งวุ่นวาย ฉะนั้นมาถึงที่นี่ก็ต้องพยายาม อย่าให้คิด ให้มีความสงบ ถ้าคิดปัญญาไม่เกิด ธรรมะไม่เกิด เกิดแต่สังขารปรุงแต่งไปเรื่อยๆไป ถ้าสงบแล้วไม่ต้องคิด แล้วปัญญาจะเกิดขึ้นตรงนั้น เมื่อเรามีความสงบแล้วความรู้สึกเกิดขึ้นมาในความสงบนั้น มีพร้อมทั้งความคิด มีพร้อมทั้งปัญญาเป็นคู่กันเลย